เลือด200
202พวงก็เข้าหัวมึงก็ตายควาย
ยิงไม่โดนตะโกนไม่ตายได้ไงอะพี่
แม่เย็ด
โอ้ยใจเย็น
พูดเพื่อเกอระยะประชิดเนี่ยมึงยิงจะหัวอย่างเดียวเลยสักเก่งเหรอ
อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ
สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง GUTU X2 เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมทำการ stream อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ คือแบบว่าผมเล่น C1 อ่ะแล้วผมไปเจอผู้หญิง2คน <laughs> มันฮามากครับทุกคนถ้าใครดูคลิปนี้ผมอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมได้อ่านนะครับเพราะว่ามันฮามากคลิปเนี้ยแบบว่าโดนเป็นชุดเลยนะครับผมจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับทุกคนธุระมาครับ เดี๋ยวก็ไปต่างจังหวัดแล้วอีกไม่กี่วันนะครับผม ช่วงนี้ไม่ว่างเลยฮะโอ้ ตาล่าใหม่มา ไอ้ ต้องเติมอีกแล้วเหรอเนี่ย ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่ เปิดในห้องด้วยนะคะผมไม่รู้วิธีเข้าแรงอ่ะน้องสาว คือว่าอยากแบกแรงแต่ว่ามันทำยังไงอ่ะมีวิธีไหมล่ะ พอจะรู้วิธีทำป่ะถ้าทำได้เดี๋ยวไปแบกให้นะครับมันทำไม่เป็น พี่เว็บสุ่มรหัสไหมไม่มีครับ คนจริงแบบพี่ไม่ต้องหาช็อตเยอะ มันได้ง่ายอ่ะ พี่ทำบั๊กเข้าทีมในโทรศัพท์ไว้ก่อน ทำยังไงอ่ะ พิมพ์แบบละเอียดละเอียดได้ไหมอ่ะผมเห็นพี่ K2J เขาก็เล่นกันนะเล่นจนแรงแกนกันละผมกดแรงเจอแต่บอท <laughs> ผมกดแรงเจอแต่บอทท้อเลย อายุเท่าไหร่อายุ21ครับ เสียง11อายุ21นะครับผม แต่ความน่ารักนี่10ปี ไอวอลไม่ค่อยมีฮะ ไม่มีเลยแหละไม่ใช่ไม่ค่อยมีหรอกไอวอลไม่มีเลย โอ้ ยิงมัน airdrop โคตรห้าว อ้าวพี่ตู่ครับผมเป็นไรครับ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อตู่ตึง ขอไอวอลหน่อยเด้อหัวแข็ง พี่ตูดไม่ใช่โอ้โหเสียชื่อหมด ตึงขอบคุณครับ เสียงเหมือนเด็กม.3 เลยเฮ้ยคิดว่าป.3 เสียงผมเหมือนม.3 หรอ ทำไมผมไปคุยกับเด็กม.3 เขาว่าผมเสียงป.5 มาใหม่สวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับผม R U O ตู่ R U O ตุ๊ตู่ <laughs> ชื่อน่ารักปะ R U O ตุ๊ตู่ ไม่มีตังไว้ซื้อไอ้มี100ซื้อไม่ได้หรอก100ต้องใช้300ซื้อ3ลูกใช่ปะ300แลก3ลูกต้องหาตังค์ ในการแลกไอวอล นะครับ ไม่ได้มาดูนานหรอกคือตอนนี้ขอบคุณนะครับวันนี้แบบเสื้อลายไฟนะครับผมเสื้อซีซั่น1โอ้ยหายใจไม่ออก จะตายแล้วหายใจไม่ออก ฉันมีทุกอย่าง แค่อยากจะมีความรักให้เหมือนคนอื่นบ้าง ยิงตูด เฮ้ยคุณสาวปาเฮาเดี๋ยวสิพาไปใต้อึ่ง มันจะยิงเราไหมเนี่ย <laughs> เจอผู้สาวเจอรักแท้ในเกม เจอรักแท้ในเกม ปาเธออ้ายอย่าฟันค่อยปาเฮาไปเอาที่หนึ่งกันอย่างนี้เดี๋ยวเราเอาที่หนึ่งให้นะอ๋ออย่าต่อยเดี๋ยวตาย <laughs> ไม่ต้องเขิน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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายใช่หรอกเดี๋ยวตาย ยาพันยาก่อน ปะ เดี๋ยวนำทางเองเดี๋ยวนำทางเองปะ เดี๋ยวนำทางเอง เฮ้ยเจอผู้สาวเจอรักแท้ละตามหามาตั้งนาน สุดท้ายก็เจอรักแท้สักที พี่สูง165ใช่หรือเปล่าใช่นะครับ ไปไหนดีพวก เธอไปไหนดีเธอ เดี๋ยวจะปกป้องเธอเองนะไม่ต้องห่วงอยู่กับเราแล้วจะปลอดภัยนะครับเอ้ยอย่าต่อยเราเดี๋ยวเราตาย เฮ้ย เขานั่งไม่กลัวตายเลยเหรอ เขาไม่กลัวตายเลยเหรอ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ไปไหนดีผู้สาว อยากไปไหนจะพาไป พี่ไปดูพี่ลาฟาสอบใน YouTube สอบ อะไรอ่ะน้อง สอบเป็นสตรีมเมอร์เหรอ มีคนมาใช่พวกเดียวกันไหมอ่ะน้องมีคนมาพี่ไม่กล้ายิง เอาไม่ใช่ไม่ใช่ชิบหายแล้วน้องเอ้ย น้องสาวพี่คิดว่า พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้ พี่ไปอ่ะเด้อพี่ไม่รู้ใครเป็นใครพี่ไม่กล้ายิงน้องไอ้นี่ใช่พวกเดียวกันปะ ใช่ปะ เดี๋ยว เอาน้องสับสนสับสนไอ้น้องพี่สับสนน้องพี่จะยิงใครเนี่ยเอาตายหมดตาย เอาตัวเอง ไปทำอย่างเงี้ย นี่ใช่ป่ะพวกเรา แล้วพี่สาวเสื้อแดงไปไหน อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หรอ เฮ้ย เธอไม่ใช่เธอหรอ ไม่ใช่เธอรักใครอ่ะ อ้าว ขอพูดค่อยจาได้ไหม ยังไม่อยากตาย เดี๋ยว เธอหายไปไหนเธอผู้สาวไหม ไอ้รักแท้หายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยผู้สาว ไปแอบอยู่ตรงไหนอ่ะหาไม่เจอแล้วอ่ะ อันนี้ใครเนี่ย โอ้ ก่อหายแม่จ๋าช่วยดูด้วยดูจะตายแล้ว โอ้โหมันยิงไม่ยั้งเลย โอ้ help me please help me please โอ้ยจะตายตาย ผู้สาวผู้สาว โอ้โหบอแตก โอ้โห ตายตายจนได้ ผู้สาวเสีย โอ้โหพลาดผู้สาวหายหรือว่าเขาตายอ่ะ เขาตายหรือเปล่า หรือเขาหายทุกคน แฮมขอบคุณดาว10 ดวงนะครับผม เดี๋ยวนะ ผู้สาวตายเหรอ อยู่ก็หายไปเลยหาไม่เจอ อยู่ดีๆก็หายเอ้ยลืมนกเอานกไปก่อน
โดนหัวขนาดนี้ไอ้ห่ามึงไม่ตายด้วยเหรอวะ
อะไรนะ
ควายเข้าก็ไม่ตายเหี้ย
ผมทำอะไรผิดอ่ะพี่
ไอ้แม่เย็ด
โอ้ยใจเย็นๆผมผิดอะไร
500เลย ฮะเลือด500เหรอไอ้ควาย
เลือด 200
ฮะ เลือด200จังหวะที่ตรงรั้วไอ้เหี้ยกระโดดเข้าหัวตั้งแต่มึงไม่ตายสองหัวนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเลยพี่ ใครอ่ะ อ้าว
โดน ไปโดนพ่อมึงไปคุยกับพ่อมึงด้วย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชายมานี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่งลงคายังไม่จบเร็วช่วยมาใหม่กำลังมันเลือด200
200สองหัวมาเข้าหัวมึงไม่ตายควาย
ยิงไม่โดนตะโกนไม่ตายได้ไงอะพี่
เหี้ยอะไรยิงไม่โดน
ไปหัดซ่อมปืนบ้างนะผมว่าปืนพังหมดแล้วอะ
เล่มึงเล่วูดเพเกอร์มึงไงเหี้ยมึงยิงกูเจาะนัดเดียวกูก็ตายนิดเลือดกูเลยนิดเดียวเหี้ย
ยิงหัวยังไม่ตายเลยพี่ก็ถึงเหมือนกันนะเนี่ยผมยิงหัวพี่ทั้ง2 เม็ด
สองเม็ดนั้นมึงยิงไม่ได้ยิงหัวกูเรายิงคุยกูเลยเหี้ย อะไร
ยิงหัว
ยิงคุยกูเนี่ย
ไม่ผมยิงหัวแต่ไม่ตายไง
แม่งวูดเพเกอร์ระยะประชิดเนี่ยมึงยิงจะหัวอย่างเดียวเลยสักเก่งเหรอ กูไม่เอามึงกูเอากับแม่มึงไงควาย กูไม่เอากับมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขี้เว้ย เหม็นขี้กูไม่เอากับแม่มึงดีกว่าไอ้สัตว์
สักเกมหนึ่งไหมให้หายข้องใจอ่ะเอาปะ
ไม่เอาแล้วกับมึงอ่ะเหม็นขี้สัตว์กูเย็ดไม่เป็น
พี่ร้องเป็นเด็กเลยอ่ะโอ้โห ยิงก็ไม่โดนบอกว่ายิงไม่ตาย
เหี้ย ยิงมาอยู่มันเลือดมันมีกี่ร้อยวะไอ้ห่ามันไม่ตายสุดท้ายไอ้ตัวนั่นลอยหลังหนึ่งสี่เหมือนกัน
เมื่อกี้ผมไม่อยากยิงพี่นะเนี่ยผมคิดว่าผู้สาวตอนแรกอะผมวิ่งวนๆมาอยู่
ถามว่าอะไรผมยกมันไหม
อุตส่าห์ไม่ยิงยืนอยู่ในวง
เหี้ยผู้สาว
เหลี่ยมๆอุตส่าห์ไม่ยิงพี่ยิงผมเฉยเลยเมื่อกี้
บ้าสาวเล่นเกมแต่เจอผู้สาวกูไม่ยิงไอ้สัตว์ เจอผู้ชายเอายายเลยก็ออมตาย แต่กูไม่โดน รำคาญแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้ยฮาเกินอะไรครับเนี่ย อะไรมันจะฮาขนาดนี้ เป็นไงกันบ้างครับกับการเล่น 1-4 นะครับแล้วไปเจอผู้สาว2คนนะครับผมแล้วเราหลงนะครับไม่รู้ว่าเขาคือใครเพื่อนเขาคือใครแล้วเขาตายหรือยังเราไม่กล้ายิงเลย <laughs> สุดท้ายเราโดนด่าครับเขาเป็นผู้ชายครับไอตัวที่มาเล่นตัวผู้หญิงอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวผู้หญิงสีดำเขาเป็นผู้ชายนะผมแต่ว่าผู้หญิง2คนนั้นเขาตายแล้วแต่เราไม่รู้ไงทุกคน โอ้โหเราไม่กล้ายิงใครเลยครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมบ๊ายบาย